เหงาเหรอ
อ่ะ
ทดสอบอยู่กล้องไม่ชัดเลย ชัดไหมเนี่ย ไม่ชัด
ทดสอบอะไรอ่ะใครจะมาดูอ่ะ
ไม่มี
ทดสอบทำไม
จะทดสอบใช้โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ถ่ายทอดสด
อ่ะ
จะลองดูว่ามัน
ต้องซื้อกล้องมาไหมอะ ซื้อกล้องมาก็ได้ ถ้าจะชัดอ่ะถ้าแบบนี้มันไม่ชัดหรอก
ในตัง ในตัง ขอต้อนรับสู่แชทสด อย่าลืมรักษาความเป็นส่วนตัวของคุณและปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของชุมชน
ใครมาดูอ่ะ
ไม่มีใครดู ผ่านยูทูบเนี่ย
ไม่ขึ้นแต่ละคน
ใครดูล่ะ มีคนดูเหรอครับ ทักทายมาหน่อยนะครับ ใครดูอยู่ครับ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ได้ให้ใครดู หมายถึงทดสอบระบบ อยากดูว่าโน้ตบุ๊กตัวใหม่เนี่ย มันชัดไหม ภาพและเสียง และมีการถ่ายทอดสด โอเคไหมครับ
ไม่
ก็มันไม่ชัดไงก็เพิ่งเคยทำ
อ๋อ ทดสอบแล้ว
เป็นพรีเซนเตอร์น้ำอัดลม ตกลงไม่ไปวิ่งแล้ว
อาจจะมี
อ๋อ ทำแบบสำรวจได้ด้วย พูดอะไรหน่อย พูดว่าอะไร
อะไรนะ อะไรนะครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ศูนย์ทับสองร้อยคืออะไรครับ อ๋อ ได้สองร้อยข้อความ โหล test test test
เทสไปแล้วใครจะรู้อ่ะ
ไม่มี
มันจะผมรู้ให้ อ้าว
อ่ะลองเปิดซิมันจะชัดไหม นี่ จะขึ้นไหมว่าดู มันก็ดีเลยไม่ไม่นานนะนี่ เสียงกล้องเสียงสะท้อน
ไม่เห็นขึ้นเลยว่าคนดู
ก็อาจจะยัง ขึ้นแล้วมีคนดู
ออกแล้วนี่
ก็นี่ไงยังดูอยู่
อันนี้มันกล้องตัวเองมันไม่ขึ้น
ก็มันดีเลย อ่าใช่ ดูของตัวเองไม่ขึ้น บ๊ายบาย